เพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังโสกสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีตันติเมภิกขเวโภเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังโสกนิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวโภเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังโสกนิโรโทอริยสัจจังสัจจิกาตาปันติเมภิกขเวโภเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณ